วิกฤตในเมียนมาเป็นโจทย์สำหรับผู้นำอาเซียนและอาเซียนโดยรวมมาไม่ต่ำกว่า สอง ปีแล้วนะคะ โดยผู้นำคนใหม่ของอาเซียนนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียก็พยายามที่จะระบุกับผู้นำอาเซียนว่าอาเซียนเองน่าจะต้องทบทวนแนวทางในการรับมือกับเมียนมาขณะที่ทางสิงคโปร์เองรัฐมนตรีต่างประเทศก็ระบุว่าเรื่องเมียนมาถือว่าเป็นเรื่องภายในและคงจะไม่ใช่เรื่องของอาเซียนที่จะไปแทรกแซงกิจการภายในค่ะ กว่า สอง ปีหลังจากการรัฐประหารเมื่อ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจากผู้นำทหารเมียนมาจะเผชิญมาตรการคว่ำบาตรเสียงวิจารณ์จากโลกตะวันตกและสหประชาชาติแล้วอาเซียนเองก็ถูกวิจารณ์เช่นเดียวกันและถูกตั้งคำถามว่าจะจัดการอย่างไรในฐานะที่เมียนมาเป็นหนึ่งในสิบประเทศสมาชิกอาเซียน อันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียผู้นำคนใหม่ของอาเซียนไปเยือนฟิลิปปินส์และได้พบกับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสจูเนียร์ได้ใช้เวทีแถลงข่าวร่วมว่าอาเซียนควรจะหาแนวทางใหม่ๆเพื่อที่จะแก้วิกฤตเมียนมา
Would certainly uh, suggest with his experience and wisdom to explore new areas, how the Myanmar junta can be persuaded to work and collaborate as a team within ASEAN and resolve the outstanding issues which is which cannot be considered as purely internal because it's affecting the security and welfare of the region.
ผู้นำมาเลเซียก็ถือว่าเป็นผู้นำน้องใหม่นะคะและอยู่ระหว่างการเดินสายเพื่อพบกับผู้นำท่านอื่นๆในอาเซียนที่ออกมาพูดประโยคเมื่อสักครู่นี้ก็คือการพบกับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์เมื่อวานนี้ค่ะโดยอันวาอิบราฮิมระบุถึงฉันทามติ ห้า ข้อที่บรรลุได้จากการประชุมระดับผู้นำอาเซียนเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งนั้นพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ไปร่วมประชุมด้วยซึ่งถือว่าเป็นการประชุมครั้งประวัติศาสตร์แล้วก็เป็นที่มาของฉันทามติ ห้า ข้อที่มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดตลอดนะคะว่าเป็นข้อตกลงที่บรรลุได้ตามแนวทางของอาเซียน แต่สองปีถัดมาจนถึงวันนี้แล้วฉันทามติ ห้า ข้อก็ยังไม่คืบหน้าและอันวาอิบราฮิมก็ได้ระบุอีกครั้งนะคะในการมาเยือนเมืองไทยก็ได้พูดเรื่องนี้กับนายกรัฐมนตรีของไทยและในการให้สัมภาษณ์พิเศษกับ Thai PBS ก็ย้ำด้วยว่าแนวทางแบบเดิมๆของอาเซียนก็คงจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปค่ะ
There is also a lot of strength in dialogue and uh, negotiations, but um, the ASEAN way has been extremely productive in dealing with many other issues, negotiating, uh, tolerance, et cetera. But the ASEAN way needs to be revised when it comes to Myanmar, because constructive engagement has not been working.
What's your plan of revising it as the newcomer?
As a newcomer, I will have to listen to my other colleagues. Um, I know, I acknowledge there is a problem. It's the, the, our previous attempt to resolve doesn't seem to work. Things have gotten worse. You can't say it's an internal problem of Myanmar because it's affecting us, affecting Thailand badly because of the border. Uh, refugees worse in Malaysia, and the refugees even affecting Indonesia. So we'll have to deal. I mean, of course, Indonesia is taking the lead. I will probably, in the next one or two weeks, speak to President Jokowi, uh, giving my view on what has happened and uh, seeking his uh, wisdom in formulating some new strategies.
ผู้นำมาเลเซียแสดงความเป็นห่วงเรื่องผู้หนีภัยการสู้รบที่เข้าไปในมาเลเซียถึง สองแสน คน ขณะที่ไทยก็ยิ่งเผชิญปัญหาหนักกว่ามาเลเซีย เพราะว่าพรมแดนติดกับเมียนมา อีกด้านหนึ่งค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศสิงคโปร์เพิ่งจะระบุถึงเรื่องเมียนมาในการตอบคำถามเกี่ยวกับ
Akan membahas mengenai masalah.
An agreement amongst three
นโยบายการต่างประเทศ เมื่อเดือนที่แล้ว วิเวียนบารากริชนัน
force
รัฐมนตรีต่าง ประเทศสิงคโปร์ระบุว่าเมียนมาสองปีหลังจากการรัฐประหารเดินมาถึงทาง
even more than before. Raison
ตัน
even more
ไม่เห็นทางที่จะ พูดคุยเพื่อบรรลุการปรองดอง
This is a time of great change,
แต่ สิงคโปร์ก็ไม่เห็นด้วยกับการแทรกแซงกิจการ
time that is a pushback against globalization, against free trade, against economic integration.
ภายใน โดยวิเวียนระบุว่าถึงแม้เราจะไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร และไม่ยอมรับผู้นำกองทัพ ไม่ได้หมายความว่าอาเซียนจะได้รับสิทธิ์ที่จะแทรกแซงกิจการภายในของเมียนมา การแสดงออกของอาเซียนต่อเมียนมาเป็นคำถามว่าอาเซียนกำลังแตกคอกันหรือไม่ค่ะ เมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว รัฐมนตรีต่างประเทศของไทย กัมพูชา ลาว และเวียดนาม พบกับตัวแทนของกองทัพเมียนมาในกรุงเทพ เพื่อหารือเรื่องให้เมียนมากลับสู่ปกติ แต่ไม่ได้พบกันในนามอาเซียนนะคะ เป็นการพบกันโดยกลุ่มประเทศที่ติดกับเมียนมา ซึ่งถูกกระทบจากวิกฤตภายในเมียนมา โดยการหารือก็เพื่อหาแนวทางเพื่อสนับสนุนการเดินหน้าฉันทามติ ห้า ข้อค่ะ ซึ่งก็เป็นฉันทามติที่ถูกพูดถึงมาตลอดว่าบรรลุในที่ประชุมอาเซียน แต่ก็ดูเหมือนจะยังไม่คืบหน้ามากนัก การประชุมในไทย ไม่ได้มีตัวแทนของอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และฟิลิปปินส์เข้าร่วมด้วยค่ะ ขณะที่ปีนี้อินโดนีเซียเป็นประธานอาเซียน เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ประธานาธิบดีโจโก วิโดโด ในช่วงที่รับไม้ต่อความเป็นประธานจากกัมพูชา เสนอมาตรการว่าต้องห้ามตัวแทนการเมืองของเมียนมา ร่วมประชุมในการประชุมระดับสูงของอาเซียน ฝ่ายอื่นๆในเมียนมาอย่างเช่นรัฐบาลเงาหรือว่า เอ็น ยู จี ก็แสดงความหวังว่าอาเซียนจะยึดหลักการนี้ต่อไป ที่จะไม่ให้ตัวแทนระดับสูงของทหารเมียนมาร่วมประชุมด้วยในการประชุมสุดยอดผู้นำและระดับรัฐมนตรีต่างประเทศค่ะ